قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเมื่อตอนที่แล้วก็ได้คุยกับพี่น้องถึงเรื่องราวของความสำคัญในเรื่องราวของการศึกษา เพราะการศึกษานั้นจะเปลี่ยนชีวิตคน จะเปลี่ยนความชั่วให้เป็นความดีจะเปลี่ยนบ่าวที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ให้เป็นบ่าวที่ตออัตต่อพระผู้เป็นเจ้า เมื่อตอนที่แล้วผมได้จบด้วยคำพูดของท่านรอซูลที่นบีบอกว่า มันบัลละกอซิตตีนะสนะ ใครก็ตามที่อายุของเขาก้าวเข้ามาหกสิบแล้ว ความดียังไม่ชนะความชั่วก็คือยังใช้ชีวิตอย่างเสเพ ไม่เคยรับรู้อะไรเลยเดินผ่านมัสยิดเดินผ่านวงศาสนาผินหลังให้และมิหนำซ้ำยังดูถูก นะอายุถึงหกสิบแล้วความดียังไม่ชนะความชั่วเตรียมตัวไปนรกได้ ทำไมล่ะครับ คนน่ะพี่น้องหกสิบแล้วยังไม่คิดเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย ก็คิดเอากันแล้วกัน คือยิ่งผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปจนกระทั่งความผิดที่เขาทำน่ะกลายเป็นเรื่องธรรมดาเสียแล้วหรือบิดอะห์ชิริกที่เขาทำน่ะกลายเป็นเรื่องถูกต้องไปเสียแล้วเมื่อกลายเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ยากในการที่จะตอบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ที่บอกว่าคอตมัลลอฮุอะลากุลูบิฮิมคืออะไรอัลลอฮ์ได้ประทับตาบนหัวใจของเขาไอ้คำว่าประทับตานี่เพียงเปรียบผมเปรียบเสมือนโอ่งใบหนึ่ง ปิดฝาให้แน่น เอาชันยา อากาศก็ไม่ให้ออกความชั่วอะไรนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะหลุดออกมาได้ความดีก็เข้าไปไม่ได้นั่นแหละครับผัดวันประกันพรุ่งจนกระทั่งอัลลอฮ์ประทับตาหัวใจ อย่าเป็นบุคคลเช่นนั้นผมพูดเสมอว่าเบากับอัลลอฮ์คำว่าสายไม่มี สายไม่มีครับพี่น้องแต่ว่า ในขณะที่จบชีวิตนั้นทางเลือกยังมีอยู่นะ แต่ถ้าไปจบชีวิตเหมือนกับฟิรอูนอัลลอฮ์ไม่รับ อัลลอฮ์ไม่รับ มันกล่าวฉันขออีมานเหมือนกับบรรดาผู้ศรัทธาชนเขาอีมานมันบอกคำนี้และอัลลอฮ์ก็ถามและที่เองชั่วเองเลวฆ่าคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนว่ายังไง รู้ไหมครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับการเตาบะห์การเข้าอิสลามของฟาโรห์เพราะฟาโรห์ไม่มีทางเลือก เห็นขึ้นมาอย่างสูงรู้ตัวเองว่าจบชีวิตอย่างแน่นอน ก็เลยเข้าอิสลามอัลลอฮ์ไม่รับพิจารณาเพราะ ฟิรอูนไม่มีทางเลือกที่จะทำดีไม่มีทางเลือกที่จะทำชั่ว หลังถึงกำแพงขอเข้ารับอิสลามอัลลอฮ์ไม่รับครับเราก็เหมือนกัน ถ้าประวิงเวลาจนกระทั่งลมหายใจเลื่อนวิญญาณเคลื่อนจบแล้วครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย ทำไมอิสลามจึงห้าม ในการที่จะผัดวันประกันพรุ่งเพราะ คนเราไม่รู้ว่าจะจบชีวิตเวลาใดพี่น้องจำเอาไว้ ไม่เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาที่จะผัดวันประกันพรุ่งกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ผู้เขียนนี่เขาบอกไว้สวยมาก นะเขาวางกฎเกณฑ์แล้วเขาเขาเขียนเขาอธิบายเนี่ยเราเถียงไม่ได้เลย ยาตอลิบัลอิลมิ โอ้ผู้ที่ศึกษาหาความรู้ทั้งหลายเอ๋ย อันตัสตัมซิกะบิลอิลมิ การที่ท่านจะต้องแสวงหายึดความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านเอาไว้ ทำไมล่ะครับ ฟะกอด ซาบะตะฟิลหะดีษ อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดคือคำพูดของท่านรอซูลได้พูดเอาไว้ อิซามาตับนุอาดัมะ หรืออิซามาตัลอินซานุเมื่อมนุษย์ จบชีวิตลง อิงกอตออาอามาลูฮู ผลงานของเขาจบครับผลงานของเขาจบแล้ว อิลลามินซาลาเซน นอกเสียจากสามประการเท่านั้น นะ ซอดากะตุนยาริยะห์ การทำซอดากะห์ ในขณะที่เรายังเป็นอยู่ และรักทรัพย์และก็หวังรวย นะซอดากะเตนยาริยะเตน มันจะไหลให้กับเราในกุโบร์ตลอดเวลา เอาอิลเมนยุนตะยุนตะฟาอุบิฮีหรือความรู้ ที่เป็นประโยชน์คนอื่นเอาประโยชน์จากความรู้เราไปก็หมายความว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เราแบ่งเวลาให้กับสังคมแบ่งเวลาให้กับชุมชนแบ่งเวลาที่จะให้เขามาเรียนกับเราใช้เวลาวันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง สิ่งนี้แหละครับมันจะเป็นประโยชน์กับเราเรื่อยไป ตราบใดที่ความรู้ของเราได้ถูกต่อเนื่องไปเรื่อยๆสามสี่ครับพี่น้อง อาสามประการสุดท้าย เอาวะลาเดนซอลิฮินยะดะอูละ หรือ บุตรที่ซอและ ขอดุอาให้ ตรงนี้น่ะสำคัญมาก พี่น้อง ตรงนี้สำคัญมากคือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นฟิตเราะห์เลย ชอบปัจจัยในการดำเนินชีวิต เมื่อชอบปัจจัยแล้วเนี่ยเราก็มองไปที่กาเฟต เขาอยู่ข้างบ้านเรา เขามีรถเก๋งมีร้านรวงใหญ่โตมโหฬารเขาส่งลูกเรียนสามัญจนกระทั่งกินเงินเดือนกันคนหนึ่งสองหมื่นสามหมื่น ไอเราอยู่ข้างเขาและไม่เข้าใจศาสนาเราก็เอาอย่างเขาบ้าง พี่น้อง เราก็ส่งลูกเรียนสามัญบ้าง ทีนี้เราไม่ได้สังเกตในช่วงที่ลูกเรียนสามัญเนี่ย ส่งไปโรงเรียนที่ไม่ใช่อิสลาม นะ ลูกไปนั่งกับใครเคยทบทวนไหม ลูกเราเนี่ยไปนั่งกับใครพี่น้องจำคำพูดของอุลามะท่านหนึ่งที่ได้พูดเอาไว้ เด็ก เนี่ย ถ้ามันซึมซับอะไรตั้งแต่เยาว์วัยเนี่ยนะ พี่น้องครับมันจะจำจนตาย ก็เหมือนเราแกะสลักไว้อะเช่นบ้านเราปลูกพอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่เท่านั้นเดือนนั้นพศเท่านั้นเนี่ย ถ้าไม่ถูกแผ่นดินไหวเนี่ยไอ้ปูนที่เราโบกไว้และเขียนชื่อวันปลูกบ้านมันไม่แตกแล้วครับถ้าไม่ถูก แผ่นดินไหวมันก็จะอยู่อย่างนั้น สิบปีห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีเหมือนกัน เราให้ลูกเราเรียนรู้ในเรื่องราวของสามัญก่อน ศาสนาเอาไว้ทีหลัง หนึ่ง เราเคยไปดูไหมลูกเราเนี่ยหลังจากจบภาคบังคับแล้วเราส่งไปสามัญลูกเรานั่งกับใคร นั่งกับกาเฟร นั่งกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมนั่งกับคนที่ไม่ใช่อิสลาม ถ้าเขาเข้าใจคุยเนี่ยและลูกเราไม่มีพื้นฐานเรื่องศาสนาจากพ่อแม่เลย กลับมาไปเรียนได้ปีเดียว ลูกสามารถในการที่จะกล่าวคำพูดของนักบวชชิดตอนที่จะกินข้าว บิสมิลลาห์กล่าวไม่ได้ดูอาอ่านไม่ได้แล้ว และเมื่อเขาซึมซับสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่เยาว์วัยเนี่ยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ พ่อแม่จะแก้อะไรให้กับเขาได้ พ่อแม่จะแก้อะไรให้กับเขาได้ เมื่อเขามีมือถือมีความเจริญอยู่ในมือของเขามีเพื่อนคอยปรึกษา ประการที่สอง นี่ประการแรก พี่น้องครับ ว่าเขานั่งอยู่กับใคร และถ้าหากว่าครูหรืออาจารย์ที่เราส่งไปนั้น ตัวของเขาเองก็มุ่งอยู่กับเรื่องของสามัญอยู่แล้วใช่หรือเปล่า และสิ่งที่เขาพูดจาออกมา ถ้าเขาเป็นบุคคลที่เป็นอาจารย์ที่เป็นภาษาไทยสูงสูงเนี่ย เขาสามารถจะล่อหลอกลูกเราให้ออกจากอิสลามได้อย่างสบาย พ่อแม่เคยคิดเรื่องนี้หรือไม่ พี่น้องครับประวัติมันมีสิผมพูดเนี่ย นะเอาประวัติที่ชัดเจนเลยเอาคนที่ชื่อว่าลุกมานที่มีชื่ออยู่ในอัลกุรอาน ลุกมานเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่ มีวาทศิลป์ที่คมคายมากและมันจริงด้วย อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเคยเป็นผู้รับจ้างเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอยู่ในทะเลทราย เจ้านายสั่งว่า พึกนี้ เชือดแพะมาตัวหนึ่ง และเอาสิ่งที่ดีในตัวของแพะมาให้ พี่น้องรู้ไหมว่าอะไร ลุกมานเชือดแพะเชือดแพะมาตัวหนึ่ง เอาหัวใจกับลิ้นเอาเอามาเจ้านายบอกให้เอามาสองอย่าง ลุกมานเชือดแพะเสร็จก็เอาลิ้นกับหัวใจ ไปให้กับเจ้านาย พออยู่มาอีกวันหนึ่ง เจ้านายก็บอกว่าลุกมาน พึกนี้เชือดแพะมาอีกตัวหนึ่ง ให้เอาสิ่งที่เลวในแพะมาให้สองอย่าง วันแรกเนี่ย เจ้านายบอกว่าให้เอาสิ่งที่ดีที่สุดในตัวแพะมาให้ลุกมานก็เอาลิ้นกับหัวใจไปให้ พอวันที่สอง เจ้านายก็บอกลุกมานว่าให้เชือดแพะมาและเอาสิ่งที่เลวที่สุดในตัวของแพะมาให้ ลุกมานก็เอาหัวใจกับลิ้น พอไปให้เจ้านายเจ้านายถามว่าหมายความว่าอย่างไร ฉันให้เอาสิ่งที่ดีมาให้ในตัวของแพะเองก็เอาลิ้นกับหัวใจมาให้ อยู่มาอีกวันหนึ่งฉันให้เอาสิ่งที่ดีในตัวของแพะมาให้สองอย่างเองก็เอาลิ้นกับหัวใจมาให้หมายความว่าอย่างไร พี่น้อง ลุกมานตอบยังไงรู้ไหม ลุกมานตอบว่าเจ้านาย อะไรเล่า ที่มันจะดียิ่งไปกว่าลิ้นกับหัวใจถ้าสองอย่างนี้ดี อะไรเล่ามันจะเลวไปกว่าสิ่งสองสิ่งนี้ ถ้าสิ่งสองสิ่งนี้เลวคือลิ้นกับหัวใจพี่น้องว่าใช่ไหม ถูกสอบสวนด้วยเรื่องของหัวใจเรื่องของลิ้นในวันอาคิเราะห์ และไอ้ที่มันตรงประเด็นที่พี่น้องกำลังรอชมอยู่เนี่ยคืออะไร ที่บอกว่าห้ามศึกษา อื่นจากอิสลามถ้าไม่เข้าใจในเรื่องราวของศาสนา ไปศึกษาได้ไงอ่ะมันก็ซึมซับมาตั้งแต่เยาว์วัยสุดท้ายจบชีวิตในสภาพที่ลูกไปได้ คนกาเฟรมาไม่ใช่มุสลิมได้ยะฮูดได้นอซอรอมาแล้วจบไหมล่ะพี่น้อง ลุกมานนี่แหละ ถูกลูกถาม ลูกถามว่า โอ้พ่อ ถ้าฉันเนี่ยอยู่ดุนยาฉันมีประการเดียว ฉันต้องมีอะไร ลุกมานบอกลูกต้องเข้าใจศาสนานี่ไงพี่น้อง มันจะเถียงเหรอเถียงคำพูดเหรอ ฮะ ถ้ามีประการเดียวเนี่ยลูกต้องเข้าใจศาสนาพี่น้อง และทุกวันนี้น่ะพ่อแม่กี่คนครับ ที่มองความสำคัญของลูกที่เป็นของฝากของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลูกถามต่อครับ ถ้าฉันมีสองอย่างละ ลุกมานบอกลูกเลยลูกต้องรวยก็แสดงว่าต้องประกอบอาชีพและเป็นอาชีพที่ฮาลาล นี่ไงผมถึงบอกไม่ได้ห้ามในการที่เราจะส่งลูกเรียนในเรื่องของสามัญแต่ลูกของท่านมีพื้นฐานในเรื่องของศาสนาหรือไม่ มันเลวร้ายกันมากี่คนแล้วล่ะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายกลับมาพ่อตกใจสวดกินบุญได้สวดกินข้าวได้เลย และถ้าฉันมีสามประการล่ะ ลูกต้องมีความละอาย ถ้าฉันมีสี่ประการล่ะ ลูกจะต้องเป็นคนที่ใจบุญ ถ้าฉันมีห้าประการล่ะ ลูกจะต้องมีมารยาทที่สวยสดงดงามต่อสังคม พี่น้องครับ เมื่อฟังแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง เรื่องราวที่ผมเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพื่อจะเก็บเอาไปคิดเพื่อจะเก็บเอาไปพิจารณาเพื่อจะเก็บไปตรึกตรอง ในการที่จะเบนลูกให้มารับรู้ในเรื่องราวของศาสนาเพราะเรามันคนสองโลกให้พี่น้องตระหนักให้ดีไม่ใช่ตายแล้วตายเลยอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.